สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ตอนนี้อยู่ที
ตอนนี้เราอยู่ที่
่
Bangsean Toshin
อ๋อ
นี่เป็นจำลองเป็นเมืองญี่ปุ่นเล็กๆ ที่อยู่ในบางแสน ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นมาแค่บางแสนก็เหมือนได้อยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม เดี๋ยวนะ
ตอนแรกอะมองจากข้างนอกมันดูเล็กๆอะคิดว่ามันจะไม่มีคน แต่ว่าพอลงมาจากรถปุ๊บอะคนเพียบเลยอะ เฮ้ยนี่นี่นี่ <laughs> เหมือนญี่ปุ่นไหม เหมือนญี่ปุ่น อ๋อมีร้านอาหารขายของกินด้วย
ยังไม่เปิดเนาะ
แต่รู้สึกทำไมรู้สึกเหมือนมันยังสร้างไม่เสร็จวะ
อืม ยังก่อสร้างกันอยู่เลยอ่ะ
เออ อ๋อ แสดงว่าแบบเพิ่งเริ่มก่อสร้างอะดิ
ใช่
ร้านนี่ยังเพิ่งทำร้านเอง
มีข้าวด้วย ก็ยังไม่เปิด นี่มีร้านขนม
เออ
เขาบอกว่าเมืองมันเล็กๆเนาะ เล็กๆมากเลย
เออมาเล็กๆ แค่เป็น สองซอย <laughs> สองสามซอย อันนี้น่าจะ
นี่ก็ยังสร้างอยู่
ขายทาโกยากิ มีปลาหมึกอยู่ข้างหน้าเฮ้ย
อืม
ตรงนี้จะทำ capsule hotel
ทำเป็น hotel
อันนี้เป็นร้านอิซากายะ
อ๋อโอเค
อ๋อ มีจำลองเป็น Bangsean Toshin station ด้วย อ๋อนี่ทำเป็นที่ให้นั่งเล่น
อันนี้ร้านเค้ก อืม
อ๋อ แสดงว่าร้านน่ะ ร้านแบบอาจจะแบบไม่ได้มีที่นั่งเยอะ มันก็คือถ้าสมมติว่าในร้าน่เต็มก็คือซื้อแล้วก็เอามานั่งกินตรงนี้ได้
ใช
นี่คือมาเช้าไปใช่ไหมร้านยังไม่เปิด
อืมใช
หรือ่ว่าจริงๆแล้วคือร้านยังไม่เปิดจริงๆ ถึงจะมาสายก็ไม่เปิดหรือยังไงนะ
น่าจะเปิดแล้วแหละ แต่ว่าทยอยทยอยเปิดอยู่ เห็นว่าแบบ จริงๆมันแค่ซอยเดียวเองนะ
ไอ้แต่อันนี้ก็สวยนะสองซอย
ซอยโค้งซอยเดียวเอง
เออ สองซอย อ๋อนี่เป็นซาชิมิ คือเราอะมาเช้าไปเว้ย มันทำให้เราแยกไม่ออกว่าร้านไหนเปิดแล้วร้านไหนยังไม่เปิด
เนี่ยเดี๋ยวเราก็กินอะไรกันก่อน
อย่างร้านเนี้ยเปิดแล้วเป็นอะไรเนี่ย
น้ำปั่น
อ๋อวันเย็นชีสข้างหน้าจะเป็นขนมปังแล้วข้างในมีชีส
อืม อืม
ขนาดร้านยังไม่เปิดอย่างคนเยอะเลยว่ะงงมาก
ส่วนใหญ่แบบ ว่าแบบเป็น
มาถ่ายรูปอย่างเดียว
ถ่ายรูปเนาะ
ไม่ได้กะจะกินใช่ไหม
ก็นี่กะว่าจะกินนะเนี่ยหิว
เออแต่เราอะกะจะกินแต่ร้านมันยังไม่เปิดไง
นี่โหอยากกินไงอีสักไอเขาเรียกนะ
เสียบไม้
เออ
อิซากายะเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อิซากายะเอออิซากายะใช่
<laughs>
นะมุมนี้ สงสัย
ตอนนี้จะได้รู้ว่าอันไหนที่ติดป้ายแล้วอะน่าจะเปิดร้านแล้วเพียงแต่ว่าเวลาที่เรามาเร็วไป ร้านยังไม่เปิดร้านตอนนี้กี่โมง
เนี่ย เดี๋ยวมากินร้านนี้แล้วกันร้านกาแฟเนาะ
ตอนนี้10:15
เดี๋ยวเรามากินร้านกาแฟร้านนี้แล้วกัน
นี่มันเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยมีชานมเป็นรูปขนม ขนมขิง
ขนม ขิง
น่ารัก
อันนี้ก็นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปนั่งกินเราถ่ายรูปกันก่อนสักวนสักรอบนึงเนาะ
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวน่าจะคนเยอะกว่านี้
มีร้านราเมง เรื่องซอย
อ๋อมีราเม
มีร้านราเมงด้วย
น ขอโทษค่ะ
แต่ยังโค้ดอยู่เลยอ่ะ
เออเหมือนเพิ่งเปิดร้านกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ร้านน่าจะเปิด11
มุมนี้มุมนี้
โมง
มุมนี้สวยอ่ะ มีหลายเรื่องเลย
รู้จักสักเรื่องไหม
เป็นยังไง ตีวอลเลย์บอลไงที่เราดูอ่ะอันนี้ไททัน ใช่ไหม
คิดว่าใช่นั่นโจโจบ้าบนสุดอะ
เออ เออมีโจโจ
ไอ้นี่ไงไลท์
แต่ว่าเรื่องเขาชอบ
ไลท์ไลท์กับอะไรนะชื่ออะไรนะ
เออ แอลกับไลท์หรอ
เออแอลใช่ไหมใช่แอลไหม
ไม่ใช่
อ้าวแต่แสดงว่าลายเส้นเหมือนกันแสดงว่าคนเขียนเดียวกัน
มันเป็นเรื่องตี มันเป็นเรื่องตีวอลเลย์บอลในเรื่องนั่นน่ะที่เรานั่งดูกัน
แสดงว่าคนเขียนเดียวกัน
มีสแลมดังด้วยมีบลีชไง
ลายเส้นเหมือนแอลเลย
นี่ อันนี้โฆษณาแปะแต่แบบญี่ปุ่นแล้วมีหมาชิบะน้อย แต่ร้านยังปิดกันหมดเลย
แสดงว่าร้านโดยส่วนใหญ่เปิดแบบ11
นี่ก็ปิด
โมงหรือเที่ยงอะ ดูแววแล้วอะ
ใช่ ใช่ เมื่อ11 โมงหรือเที่ยง นะ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าเนาะ
งั้นถ่ายรูปก่อนเพราะว่าร้านยังไม่ค่อยเปิด
โอเค เดี๋ยวมาดูรูปถ่ายกันดีกว่าโอเคครับ โอเค
นี่ ขนม10 เยนชีส นี่ร้านหันไปหันไปหันไป อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
อืม
เราสั่งมาเป็นรส original
อืม
จริงๆมันมีแบบเป็นไส้ข้างในจะเป็น rainbow สตรอเบอรี่ชาเขียวอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่เคยกินลอง original ก่อน
อืม
ดูเหรียญเต็มๆไหมอุ้ยยังร้อนอยู่เลย
อืม
ไส้ตุงอยู่ข้างล่าง กัดข้างบนน่าจะยังไม่เห็นไส้
อ่ะลองชิมเลย
เนี่ยเห็นไหมไส้ตุงอยู่ข้างล่าง กัดข้างล่างก่อนไหมจะได้มีไส้
<laughs> หมุนได้หมุนหมุนหมุนเออ
กลับหัวสักเล็กน้อยข้างล่างมีไส้แน่นอน อ้าว เราไม่เห็นไส้เลย
กัดต้องกัด
กินก่อนนะช่วยกันกินก่อน
ต้องกัดให้ลึกก่อน
โอ้โหพี่ครับ ตัดไปสองครั้งไม่เลยใช่เหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวก็ถึง
ให้แหกไหมอุ้ย
เออไม่ต้องแหกกินเลย อ้ายชีส
อือหือ
อื้อหือ กินไปก่อนอืม
อืม ข้าวมัน ชีสก็เค็มๆจืด
อร่อยไหม
ๆมันก็เค็มๆจืดๆมันไม่ได้หวานมาก มันหวานที่ตัว เนื้อแป้ง
อืมอืม
กินรวมๆก็โอเค วิจารณ์อยู่หน้าร้านเลย
อ่ะโอเคเนาะ อ่ะโอเค แหม่ร้านโฮชิใช่ไหม
ใช่แล้ว อันนี้เป็นชานม brown sugar จากร้านโฮชิ จริงๆเขามีเป็นไอ้นี่ด้วยนะกิมมิคเขาอ่ะ มันจะมีเป็นขวดอย่างเงี้ย ขวดขนมผิง ใส่เครื่องดื่มอะไรก็ได้
อืม อืม
มีแค่นี้จริงๆนะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ที่นี่
ที่นี่หรอ ตอนแรกอะที่เราดูมาในรูปเนาะก็จะแบบว่าอุ้ยมันดูใหญ่ แต่ว่าเอาจริงๆอะ มันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ความไม่ใหญ่อะมันมีแค่2ซอยแค่นั้นเองอะ ก็คืออันนี้ซอยแรกเนาะจากป้ายโทชินเข้ามาก็คือมาเป็นซอยแรก พวกร้านที่เป็นร้านเครื่องดื่มอาหารมันจะเริ่มเปิด 11 โมงนะ ถ้าใครจะมากินก็มา 11 โมง แต่ถ้าจะมาถ่ายรูปก็มาก่อนได้ นี่ หมด1ซอยแล้วนะ เรากำลังเลี้ยวแล้ว มาเดินต่อซอยที่2จ้ะ
มันเล็กมากกว่าที่คิดเยอะเลยเนาะ
<laughs> มีแค่ก็คือเดินแค่2ซอยสั้นๆ แล้วก็ จบเลย ช็อต feel มากจากที่คิดไว้
เดี๋ยวเดินไปด้านหน้าก็ได้ปุ้ย
แต่คนก็มาเยอะนะ ก็มาถ่ายรูปบรรยากาศญี่ปุ่นเยอะอยู่
แต่ห้องน้ำใหญ่นะ
<laughs> นี่ก็จะมีรถทรงญี่ปุ่น มีต้นคริสต์มาสอันใหญ่ หมดแล้วทุกคน รีวิวสั้นๆ สั้นไหม สั้นนะ เพราะมันเล็กไง <laughs> มันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิด
ไหนกดน้ำให้หน่อย
เอาอะไรดี
เอ้ามันกดน้ำได้จริงเว้ย
กดได้จริงเหรอ
จริงสิก็ไม่มีที่ให้ใส่เหรียญ
หมดอายุไหมวะ แต่เครื่องดื่มอันนี้มีอะไรที่ไม่มีขายในไทยมั่งอะ ถ้าจะกดก็ต้องกดอันที่ไม่มีขายในไทยนะ
<laughs> ไป จบแล้วเนาะ ตอนแรกดูในรูปดูใหญ่เวอร์วังอลังการ
โหถ่ายมาแบบอุ้ยใหญ่ว่ะอุ้ยมันต้องไปมันใหญ่มาก แต่คือมาแหละก็คือแนะนำให้มาเนาะใครที่ยังไม่เคยมาก็ มามันมีมุมถ่ายรูปเยอะๆมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอะมาก็ไม่เสียเที่ยวหรอกยังไงก็ได้ถ่ายรูปที่มุมสวยๆเยอะๆแน่นอน เพียงแต่ว่า มันเล็กแค่นั้นเอง เนี่ยทุกคน2ซอยอะเดินมาไม่กี่ก้าวก็ สู่ถึงซอยนี้ละเนี่ยซอยแรกเมื่อกี้ เห็นน้องหมาใช่ไหมจากจุดเริ่มต้นของเราอะน้องหมา ตรงนั้นเลยแค่นี้แหละ
อ่ะ บอกลาที่นี่เนาะเราไปที่อื่นกันต่อเนาะ
หิวแล้วเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินและ
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย